กระบอก ปี วา เจเว
แม่กินข้าวนะคะลูซี่กินแล้วอะนะ อยากชิมไหม
เบกูเจ
No no no
กูเจ
no ของมามีของมามีค่ะ
กูดิ
ของลูจี้กินไปแล้วไง อุ้ย มองไม่เห็นหัวมามีเลย
ไอ้ในตัว เอาใจดูใหญ่ใหญ่ตัวเว้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแม่ขยับ
ไม่ได้ตัวไปไหน เอ้ยตัวไหน
ดินสอค่ะ ดินสอบอกสิ ดินสอ
กูดินุ้ย
ของลูจี้ของแม่ให้กินอ่ะมาหนูไม่รู้ว่าหนูจะชอบป่ะนะ กินแบบ อย่างเงี้ย หวาน อ่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ลูซี่สวัสดียังสวัสดีก่อนเร็วสวัสดีค่ะโอ้ยเวียน สวัสดีบ้านเราก็สองไม่ใช่บ้านเราก็บ่ายสองไม่ใช่ ตีสอง นี่บีทรูทนะบีทรูทเรามากินข้าวเย็นนะคะ จริงก็ไม่ค่อยได้อยากกินมากนะเพียงแต่ว่า วันนี้เราพาลูซี่ไปเที่ยวมานะคะ ไปดูสวนสัตว์ อร่อยไหมลูก
กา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 
กากาเหรอ <laughs> กากาเหรอ
กากา
นักหลาย เดี๋ยวจับนะเผ็ดนะของแม่
มา
เผ็ดอ่ะทำผัดกะเพรากินเผ็ด ทักทายค่ะทักทายทุกท่านสวัสดีสวัสดีสวิตเซอร์แลนด์สวัสดีด้วยค่ะ Thai baby she's so smart Hola คุณละไม Hola สวัสดีค่ะ โอ้เก่งมากสวัสดีอีกรอบหนึ่ง โอเค อร่อยจริงหวานมาก ลูซี่กินข้าวแล้วนะ อืม อะไรเหรอ
ไอ้ จะมา
ต้มอ่ะ
ไอ้แม่
เก่งมาก อุ้ยหกแล้ว กินแบบว่าแม่ตัดให้แม่ตัดให้ เหมือนขนมเลยอะเหมือนกินขนม อร่อยอร่อยค่ะ ยังไม่นอนกันใช่ไหม นอนกันดึกนะคะ เมืองไทยบ้านเราตี 2อืม เริ่มหมดแล้วเดี๋ยวล้างมือไม่ค่อยออกรู้ที่เนี่ยแม่งล้างไม่ออกเลย อืมเหมือนกินขนมเลยอะอร่อยหวาน น้องน่ารักมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ้า ดูสิดูดน้ำอย่างเดียวลูก อืม หนูชิมทุกชิ้นเลยอ่ะ หนูชิมทุกชิ้นเลยอ่ะเอามาให้แม่เอามาให้แม่ อืม no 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 พอแล้วพอแล้ว อืมร่วงเลย อืม โอ้ยร่วงไปสองชิ้นเลยอ่ะจะได้เลยลูซี่อ่ะ สองชิ้นเลยอ่ะ ของโปรดแม่นะ ป้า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  <laughs> 3 ทุ่มยังสว่างอยู่นะ จะ4 ทุ่ม มันก็3 ทุ่มครึ่งพอดีอะนะ บรรยากาศยังสว่างอยู่เลยอะ
กล้วยกล้วย
อืม
กล้วย
กล้วย กล้วยอยู่ไหน หืม
กล้วย
อ่ะวาดกล้วยให้แม่วาดกล้วยมา
กล้วย
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ อุ้ยเผ็ดโอ้ยเนาะ ทำไม่ดีอ่ะ อืม no อืม
No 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 no.
No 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 ร้องเพลงแม่ฟังดิ เนี่ย ฟ้า อืมอย่าโยนนี่นะลูก ดูสิอ่ะ เป็นอย่างเงี้ย Near far
เว
wherever I
เนจิกะ ลูกะดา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 
ตุ๊กตา
เอ เอเนจิ ลูกะ
ตุ๊กตา
เอเนเน
ต้นไม้ ลูซี่ร้องเพลงไททานิกนะ
มี
ฟังทุกวัน
กล้วย
กล้วย ถูกต้อง
กล้วย
กล้วย กล้วย
Yes. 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 Yes.
โอ้ยเผ็ด
No. Do no.
อืม
E. O. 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 U.
Muy bien นี่อะไร
A. E. I. O. U.
อ่า
Do.
Uno.
Des. Des. E.
No, cuatro ก่อนสิ cuatro ก่อน Tres.
Des.
Cuatro.
No.
นับเลขที่หนูไม่นับเลยอ่ะ
Yes.
Diez, muy bien จะนับแต่เลข10อย่างเดียวนะ
Do. No. We do. Yes. K. No. No. Maya. No. Maya.
ดอกไม้
เย่เย่
ดอกไม้
เออมามา
อืม
มาเจ๊หนึ่ง
อืม
ดูได้เจ๊หนึ่งอ่ะอ่ะ
หิวเลย หิวแล้วใช่ไหมอุ้ยเผ็ดอะใส่พริกสดเยอะเกินไปพริกจากสวนที่บ้านนะตั้งแต่ปีที่แล้ว
ย
หืม
เย่
ปีที่แล้วเก็บพริกได้เยอะปีนี้ยังไม่ได้เก็บเลยอะอากาศไม่ได้เรื่องเลยปีนี้
อ่ะ
หืม
อ่ะ
หืมกุ๊กกูกุ๊กกูลูเซียดิเนี่ยกุ๊กกูลูเซีย
กูกู
เผ็ด ปีนี้บอกตรงว่าอากาศนะ มันร้อนอยู่วันหนึ่งอะ มันก็หนาวมา 3 วัน อยู่อย่างเงี้ยค่ะ หลายอาทิตย์แล้วนะ แล้วผักอะ มันกำลังงามอะ ตอนนี้แบบ ใบมันเริ่มเหี่ยวอย่างเงี้ย ไม่โอเคเลยอะ วันนี้อากาศเย็นทั้งวันนะ เพิ่งจะมาแดดออกเนี่ย ตอนไปเที่ยวนะโคตรหนาวเลยอะ จะมาเมียวเหรอ หนูจะกินนมเหรอ แม่กินไม่เสร็จเลยอะ เดี๋ยว จ้า จ้า กินนม กินนม เดี๋ยว No, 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 no. โอ้โห ชิ้นใหญ่ ทำแม่ร่วงชิ้นใหญ่เลยอะ เสียดาย เดี๋ยว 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 ลูซี่หิวนม แล้วลูกจะหิวนมก็ โอ้โห เห็นนะ ดูบรรยากาศก่อน โอ้ย มิล่า เคียน ใครมา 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 Abuelo. เอา เอา เอา
No, despacito.
ไฟ Mira la luz.
Luz. Oh, ¿viste los bichitos? ¿Viste los pajaritos que había?
Pájaros no. No hay, บอกสิ
¿Y qué había?
Nada บอกสิ Nada. Nada.
¿Qué hay, cariño? Mira, ves, vengo de trabajar, <laughs> mira.
โอ้ยเนี่ย
¿Qué tienes en la mano?
Remolacha.
La remolacha comiste. Las manos las manchaste. Cachi.
สีชมพูบอกสิ สีชมพู
Oh.
Rosa, rosa. Mosca เหรอ Mosca, mosca. ตี ตี มด เอ้ย แมงวัน แมงวัน <laughs> Mosca.
¿Quién viene allí?
Abuela เรียกดิ Hola, abuela ดิ Hola.
Cariño. Hola. Hola, besitos.
Papá está cortando.
Está cortando, papi.
หนูจุกผมยาวจังเลยนะ
Mira cómo está todo de comer remolacha.
Oh, ay. Estás toda sucia.
Mira, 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 oh.
Toda sucia.
Mira.
Las manos, toda sucia. La boca. También está sucia la boca.
ไปไปไป vamos, vamos.
Gamberrita. Chulo, ¿eh?
Pero ahora pones la manguera y ya corre.
Claro, Solo agua, no hay.
Está muy bien, muy bien, te quedaron estupendas.
No, no hay más de hierba, nada. Ahora.
Ale, mi amor, ale, cariño. ¿Qué había allí? Había bicho. ¿Y qué es bicho?
La piscina.
No, porque hace frío aún.
Ahora viene, mañana, mañana ya hay buen tiempo.
Hoy hace frío aún.
Pasado también.
Ay, bichiña.
เฮ้ยบรรยากาศดีสักวันเถอะ คุณปู่บอกว่าพรุ่งนี้บรรยากาศดี วันมะรืนก็จะบรรยากาศดี แดดออกอะไรอย่างงี้นะ โอเค
Agustín.
De Agustín, sí. Voy, yo comí 10, comí 10.
Pero en mi casa también, muchas comí.
Qué campo tan grande, hace tiempo que no lo veo así, ¿eh?
โอ้ยดูบรรยากาศแน่ตอน3 ทุ่มเห็นเปล่า บรรยากาศดีมากเลย จะ4 ทุ่มอยู่แล้วนะ
Gracias. Gracias. Muchas gracias. Guapa.
โอ้ยทะเลทะเลสวยหากินข้าวต่อ
Amarillo. Azul. Azul.
ยังไม่นอนกันใช่ไหมยังไม่นอนหนูหญ้าเต็มเลยหญ้าแบบ
Ah, está.
คือเขาเรียกอะไรอะเครื่องตัดหญ้ามันเหล็กมันหักอะค่ะ เลยไม่ได้เปลี่ยนทันทีก็เลยหญ้าขึ้นเต็มเลยเนี่ย
Dos flores. Mira, abuelo, mira, abuelo, otra más.
Mira, mira que está grande el campo.
Hala, lleva al columpio, abuelo.
<laughs> ¡Qué bien!
Échate para allá, así.
Culito para atrás.
Fuerte.
ปู่ย่านอนไม่หลับเห็นไลฟ์พอดี <laughs> มาพอดีมาพอดี เพิ่งจะทำบ้านเสร็จยังไม่เสร็จดีนะเพิ่งเห็นบอกว่าเพิ่งจะทาสี
¡Qué bien! ¡Qué bien, Lucía!
เทพื้นเทอะไรใหม่อะค่ะ แล้วพอดีมิสเตอร์เขาแบบ
¡Bien! Papá, papá está trabajando montando.
ประตูรั้วยังไม่เสร็จดีค่ะก็เลย
Está montando el campo.
บอกให้ท่านมาช่วยยกประตูอะไรเงี้ย
Sí,
เลยมาดึกหน่อย
sí, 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 sí. Silencio. ¡Ah, qué bien! ¡Qué bien va! ¡Ole! ¡Ole, qué bien! Están todas sucias. ¡Ay, así! ¡Porca! ¡Ay, qué sucia! ¿Fuiste a ver animalitos?
<laughs>
¿Fuiste a ver bichitos? ¡Eh! Había muchos animalitos.
ปู่ย่ามาโปรดแม่เลย <laughs> ให้กิน ข้าวใช่
Ah, sí, está cortando.
Mm.
¿Qué había, cariño? ¿Qué había en ese campo?
ลูซี่ก็ลืมกินนมเลยน่ะ ปู่ย่ามา
Mm.
เขากินข้าวไปแล้วนะให้กินข้าวตั้งแต่ตอนสองทุ่มครึ่งแล้วค่ะ
¡Ole! Mira sin manos, abuelo, que quiere hacer así que están las manos sucias.
Están sucias.
¿Qué había? Hay un pájaro. Ah, mira, que no muevas, que mira las manos. Y haz así, ¿ves? Que están sucias. Así. ¡Oh!
Oh, ¿te quieres bajar?
Sí, sí, ahora ya quiere bajarse.
Ay.
¡Qué guapa! ¡Ay, qué guapa, Dios mío! ¡Qué guapa! ¡Ole! Que se cuela por abajo. Muy bien.
Yo por aquí. Ahí te voy. Ahí te voy.
Ahí te la va a coger.
Ahí te voy, ahí te voy, ahí te
Ay, que va a coger a Lucía, abuelo.
voy. ¿Eh?
¡Ay, ven aquí que yo te rescato! Yo te guardo, cariño.
¡Ay, ay, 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 ay!
ต้นหญ้ามันขึ้นอย่างเงี้ยดอกไม้มันก็จะสวยดีนะเนี่ย คือบรรยากาศมันดีอะ <laughs> ดอกไม้มันสวยดี
Mírala ahí, abuelo.
ดอกหญ้าค่ะ
<laughs> La pelota.
Abuela.
A ver, a ver. ¡Ole! ¡Coge la pelota, cariño!
อืม
La va a echar allí.
Good night good night โอเคค่ะ
Muy bien.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอุตส่าห์มาทักทายนะบ้านเราจะตี 3อยู่แล้วนะ นอนหลับฝันดีนอนหลับฝันดีค่ะ
Te cojo, Dios mío. Que te cojo yo.
อืมทำผัดกะเพราเผ็ด
¡Ay, se cayó! Esa niña se cayó.
ใส่กะเพราไปเยอะด้วยเผ็ด
Las mallas de Decathlon.
¿Eh?
Lo dice abuelo.
A ver, ¿cómo
Es que está sucia. Muy bien.
บรรยากาศดีมากเลย แต่มันอากาศมันเย็นนิดนึง
No está, no está. El avión.
Mira ya.
อืม น้องโจ๊กสวัสดี
Está el avión, está, se fue.
แถวนั้นเป็นไงบ้างอากาศร้อนแถวบ้านรถหนาว อากาศเย็นอ่ะ แถวบ้านรถอากาศเย็นนะเบื่อ
Y hola, Tetián. Dice tu amigo Tetián, eh.
เมื่อเช้าตอนออกไปเที่ยวมา พาลูซี่ไปสวนสัตว์มาวันเนี้ยโหอากาศแบบเย็นเยือกแต่ว่าเรารู้ไงก็เลยหยิบเสื้อไป นี่แดดเพิ่งจะออกมาตอนช่วงตอนมาถึงบ้านประมาณทุ่มหน่อยๆนะแดดมันออกช่วงนั้นนะ ทั้งวัน หนาว แล้วผักก็ไม่โตเลยอะ มะเขือ มะเขือปลูกไว้เป็นร้อยต้นนะยังไม่มีทีท่าว่าอะไรจะเกิดขึ้นเลยอะ มะเขือพวงมะเขือยาวปลูกเป็นร้อยเลยอะ ปีนี้คิดว่าจะได้ผักดีไม่ได้เรื่องเลย ดีแล้วแหละแถวนั้นอากาศร้อนอะนะ แถวนี้ไม่ได้เรื่องจริงๆเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็อากาศเย็นเดี๋ยวก็ลมแรงอ๋อ
Está cortando, ¿verdad?
Luego, mira, poner más alto aquí. Flor.
No, no tenemos cortado así medio la vez.
A ver, Flor. ¿Me das? Dame una. Sí, guapa. Muy bien.
พี่โลกร้อนมากค่ะพี่รถเอาจริง <laughs> ใช่ใช่ พี่โลกจะอากาศร้อนอะเนาะ บ้านเราอากาศร้อนทุกที่นะ <laughs> ฝนไม่ตก ฝนมันไม่ตกอ่ะ
Pelota. Una pelota grande.
หนาวไหมลูซี่เอ้ย เอฟรีโอ
Una pelota muy grande. Mi madre, que pesa mucho. Esa pelota. ¿Qué? ¿Dónde va la pelota? A ver.
นะอากาศร้อนบ้านเราอะต้องคอยระวัง ยิ่งไวรัสก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโอ้ย จะได้กลับบ้านจะได้กลับเมืองไทยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยเป็นแบบ มีความกังวล
Ole, papá. ¿Qué hace papá?
อีกกี่ปีจะได้กลับเมืองไทยนะเป็นอย่างเงี้ย
¿Qué había allí? ¿Qué había? La luna.
ลาลูน่าสิลาลูน่า
Luna. El miau. ¿Cómo se llama ese gatito?
ใช่ใช่ใช่อีกเดือนหนึ่งวันที่7วันที่7เปิดเทอมละ วันที่7โรงเรียนลูซี่ก็เปิดเทอมแล้วว่าจะได้ไปโรงเรียนแล้ว เป็นโรงเรียนของรัฐบาลนะไม่แพงมาก
Ay, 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 ay. ¿Te lastimaste la manito?
ต้นหญ้ามันขึ้นสูงมากเลย
Culito de rana, si no curas hoy, curarás mañana. Hala, ya está. Vale. ¿Cómo dice abuela? ¿Cómo dice abuela? Cura, cura. A ver, a ver. A ver, ¿Qué te digo yo?
¿Cómo?
A ver.
ไหนร้องให้ฟังดิ
Ven, ven, que te curo yo. Ven, cariño. Ven.
เนาะ
No, no. Curamos la manito. A ver. Cura, cura, culito de rana. Si no curas hoy, curarás mañana. Bien. ¿Qué era? Color amarillo. Color azul. Mira.
อยู่กับย่าย่าก็สอนภาษาสเปนนะคะอยู่แล้วก็สอนภาษาไทยเป็นหลักนะภาษาสเปนด้วย
Mira, verde.
สอนควบคู่กันไปอะนะลูซี่เขาก็จำได้นะได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาสเปน แต่ยังพูด
A ver cómo dices.
ไม่ค่อยโอเคมากแต่ถามว่าพูดได้เยอะไหมตอนนี้พูดได้เยอะนะขนาดเราบอกว่าเหมือนวันเนี้ยไปเห็นเต่าใช่ปะบอกเต่าลูซี่เต่าเขาพูดออกมาเลยเต่าเต่าแล้วพูดได้นะ
Ay, que te voy a comer.
พูดได้หลายคำนะ
Ay, ay, ay. Arriba, ponte ahí de pie, a ver. Ponte de pie, Lucía. Así. Hola, baby shark, chichiririchi. Baby shark, chichiririchi. Baby shark, chichiririchi. Baby shark. Shark. Amarillo, verde, azul y rojo. ¿Qué? ¿Qué quieres? ¿Quieres ahí arriba otra vez? A ver, a ver. A ver. Ay, ponte de pie, así. Sí. Hala, dame las manitos. Baby shark, chichirichi,
เอาเอาเอาดูดูทำดูทำ
Baby shark, chichirichi, baby shark. Mami shark, chuchururu,
จุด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 
chuchururu, mami shark, chuchururu, mami shark.
เต้นกันเต้นกันเข้าไปเต้นกันเข้าไป หมุนอีกแล้ว
Amarillo,
เครื่องนี้มันหมุนอีกแล้วนะ
Mira,
แต่ก่อนไม่หมุนแล้วหมุนอีกแล้ว
Amarillo, verde.
Y azul. Bien. Se va a caer de cabeza.
Me cachi.
Oh, que se esconde el abuelo. Uy, que se esconde. Quiere los colores, abuelo, quiere los colores.
Amarillo.
Que te mira mucho para las manos, que están todas sucias. Pero se lastimó antes, se cayó y se lastimó la manito. Mi abuela le dijo: "Cura, cura, culito de rana. Si no curas hoy, curarás mañana".
Toma, Lucy.
¡Ole! ¡Ay, abuelo, cómo tira! ¡Ay, qué alto tira abuelo, Dios mío!
No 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 ¿A dónde vas?
Tiene las manos todo.
Toda sucia, está toda sucia. Es una cochina.
ป๊าป๊าตัดหญ้าเสร็จแล้วพรุ่งนี้
Unha porquilla.
พรุ่งนี้ไปทำความสะอาดตะไคร้โอ้ย
Papá, papá, está cortando. Trabajando. Papá. Lo llamas por teléfono, lo llamas a papá. Ay, no
Crecieron también las nectarinas.
¿Qué crecieron?
Sí, son tan bastante.
Vamos. Ocho. Cachi, ¿eh?
Sí.
Ahí te voy, ahí te voy.
Ahí te voy.
ไปโอเค งั้นนะทุกคน
Sí, le cuesta trabajo.
เดี๋ยวเน็ตมันจะไปไม่ถึงนะ
Andan todos y ya
ก็ เน็ตมันจะไปไม่ถึง Sí, ya lo sé. โอเค ทุกคนแล้วขอบคุณมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้นะรถน่าจะไลฟ์สดนะ ไปแล้วค่ะ ทุกคนตรงนั้นมันเน็ตไปไม่ถึงอ่ะ ก็มา <laughs> ตรงนี้ดีกว่า หน้าบวมๆหน่อยนะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากเลย วันนี้คือแบบว่าเขาเรียกอะไรอะก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่งนั่งนั่งไลฟ์เพราะว่าลูซี่ก็ไม่หลับ จริงตั้งใจถ้าลูซี่หลับนะก็จะตั้งใจไปถอนหญ้านะก็จะไม่มีเวลาไลฟ์หรอกเพราะว่าต้องทำความสะอาดโอ้โหเยอะมากเลยแล้วทำความสะอาดไปได้เยอะมากเลยนะ พวกตรงต้นพริกต้น ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณมาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนอนหลับฝันดีนะ